สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ สวัสดีนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 นะคะ วันดีฤกษ์ดีเนาะอีกหนึ่งวันนะคะ ขอบพระคุณไปยังลูกค้านะคะ จากจังหวัดชัยภูมิมากๆเลยเนาะ มาชมรถนะคะ เจอตัวจริงคันนี้สวยถูกใจเนาะรับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็น ฮีโน่เมกา JO5D ค่ะลูกค้า เครื่อง 4 สูบนะคะ 175 แรงม้าเทอร์โบ common rail เนาะเป็นอีกรุ่นนะคะที่ขายดีมากๆเลย ต้องยกให้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ ราคาน่ารักโดนใจสุดๆไปเลย มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะโอ้แต่งเต็มเลยนะคะ สุดจัดเลยคันนี้เนาะราวไฟนะคะ2ชั้นค่ะขากระจกจอจาน แผงนะคะใต้ปัดน้ำฝนเป็นเลดเนาะ แล้วก็กันชนนะคะต่อแป๊บด้านล่างให้เลยนี่ค่ะ กันฝุ่นหน้ากลางหลังยื่นออกเท่ากันนะคะคันนี้ VIP ภายในทั้งคันนะคะ จัดเต็มแบบแจ่มๆสวยๆให้ไปเลยเนาะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะลูกค้า สีนะคะสีฟ้าน้ำทะเล ไม่เข้มจนเกินไปแล้วก็ไม่จืดจนเกินไปเนาะสีโทนนี้กำลังสวยเลยนะคะ เป็นอีกโทนที่ขายดีมากๆเลยเนาะสำหรับโทนสีฟ้านะคะ เดี๋ยวแม่ค้าพาชมภายในกันก่อนเลย นี่ค่ะ จัด VIP ภายในทั้งคันให้เลยเนาะ เป็นสีน้ำตาลนะคะไล่โทนสีเนาะ สวยๆแบบนี้นะคะสนใจก็สามารถสั่งได้เลย จัดให้ตามความต้องการได้เลยนะคะ สวยมากๆเนาะ เพิ่มความหรูหราขึ้นมาแบบ โหยิ่งกว่าโรงแรม5ดาวเลยสวยมากๆนี่ค่ะ ชมรายละเอียดไปพร้อมๆกันกับแม่ค้าได้เลย เครื่องเล่น MP3 เนาะเราติดตั้งให้ไปพร้อมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นจอ Android ค่ะ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้หมดเลยเนาะ ดูแลรักษาง่ายทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่สวยๆไปเลย ตัวนี้นะคะ ตีหมุด ย้ำเป็นเลดให้ไปเลย กระทะชุบโครเมียมค่ะยางใหม่ทั้ง6เส้นนะคะ825ขอบ16ค่ะ กระทะมีคิ้วเนาะตัวนี้ก็จะเป็น6น็อตนะคะ ท่อแฝด3ค่ะ ปลาย 8 นิ้วเรียงกันเลย ท่อพักมีให้คออ่อนมีให้เรียบร้อยนะคะ ระบบเบรกจิฟฟี่ค่ะทางอลูมิเนียมนะคะ เนี่ยค่ะช่วงล่างเนาะ เงาวิ่งเลย กระบอกดำคันนี้ 6 ตันค่ะ ใช้งานได้จุใจเลยเนาะส่วนตัวสเปคคันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่3เมตร70นะคะ รวมท้ายเนาะเดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตเอาดำลง ให้ได้ชมรายละเอียดกันเนาะ เดี๋ยวมาดูสเปคกระบะกันนะคะ ความสูงของฝาข้างอยู่ที่ 55 เสา 85 ระแนง 2 ไม้ค่ะ สีสันลวดลายเนาะตัวนี้ก็จะเป็น เน้นเขียวดำเนาะแล้วก็สีส้มไล่โทนนะคะ สีเหลืองตัดขึ้นมาเนาะโดดเด่นมากๆเลย เหมือนที่แม่ค้าบอกเลยจะรถอู่หลานกำนันสุดที่ไหนนะคะ สวยงามสะดุดตานะคะ ต้องตาต้องใจแน่นอนเลยเนาะเอกลักษณ์ของอู่เราเลยนะคะ งานทุกอย่างทุกจุดนะคะ เน้นงานให้เลยเนาะคุณภาพแน่นอนนะคะ รับประกันให้เลยสร้างทุกขั้นตอนที่อู่ของเราเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาข้างลอน3มิตรนะคะ ติดกระดูกเนาะ นี่ค่ะ เชื่อม CO2 แหนบเสริมให้ไปพร้อมบรรทุกได้เลย ถังน้ำมันของคันนี้นะคะ150 ลิตรเนาะติดกับรถมานะคะ ทรงประมาณนี้สวยๆเลย กันหมาเป็นเลสค่ะ กรองดักน้ำติดให้เรียบร้อย แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้งสองลูกเนาะนี่ค่ะ ยื่นเท่ากันเลยออกประมาณ 25 เซนนะคะ หน้ากลางหลังเนาะ กลางก็ใส่โซ่ยึดเกาะให้เลยเรียบร้อยค่ะ นี่ ออกประมาณนี้เนาะ สำหรับรถแต่งนะคะ ประมาณนี้ก็จะสวย พอดีเลย แต่ถ้าอย่างลูกค้าไม่ชอบแบบยืดอกเยอะนะคะ ก็สั่งได้เนาะสเปคอู่ก็ออกประมาณ 10 เซนนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในฝั่งนี้ค่ะ สวยๆนะคะ สวยมากมาย หลงรักคันนี้สุดๆเลย 4สูบ JO5D นี่เลยค่ะ ก็เป็นอีกรุ่นเนาะที่ขายดีมากๆนะคะ ต้องยกให้เขาเลยรุ่นนี้เนาะน้องใหม่มาแรง ชุดของเหลวค่ะ น้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่หมดเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกรองอากาศเนาะเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกลูกเรียบร้อยค่ะ หน้าดำเนาะตัวนี้ก็จะเป็นธงชาติอังกฤษเนาะ สั่งได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนเนาะ ข้างหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านกล้วยกับชบาแก้วค่ะ เป็นช้างเนาะรูปช้างค่ะ เอาเลขเก้าก็ได้แม่จะงามค่ะ เอาเลขเก้าไหมเที่ยง9 นาที เดี๋ยวลูกค้าก็จะไหว้แม่ย่านางนะคะ เอาเลิกเอาชัยเนาะ 12:09 นะคะ เลิกดีเนาะวันนี้วันดีทั้งวันเลย สวยๆแบบนี้นะคะ เจอกันชัยภูมินะคะอำเภอจตุรัสเนาะต้องขอบพระคุณไปยัง FC มากๆเลย ที่ให้ความเชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจออกรถกับทางอู่ของเราไปไว้ใช้งานในวันนี้นะคะ ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย การงานการเงินไหลมาเทมานะคะ ธุรกิจรุ่งเรืองก้าวหน้าเนาะ รวยๆเฮงๆยิ่งๆขึ้นไปจ้า สวยมากมายนะคะ สเปคลงตัวสุดๆเนาะสำหรับ FC ที่ไม่ชอบ3เมตร8หรือว่า4เมตรเนาะเผื่อยาวไปนะคะ3เมตร70สเปคนี้ก็กำลังสวยพอดีเลยเนาะความกว้างนะคะของตัวกระบะเนาะ ตัวนี้จะเสมอหัวนะคะ2เมตร12เซนนะคะอย่างถ้าลูกค้าเน้นแบบ ขึ้นรถไถเนาะใหญ่ๆนะคะ60แรง อาจจะขอความกว้าง2เมตร20หรือ25ได้หมดเนาะสเปคจัดให้ตามความต้องการของลูกค้าได้หมดเลย อยากแต่งนะคะ แต่งมากแต่งน้อยก็สั่งจองได้เลยเนาะตอนนี้เราก็มีนะคะ หัวลากคาซีเข้ามาเพิ่มหลายคันเลย ท่านใดสนใจก็สามารถแวะเข้ามาชมนะคะ มาดูตัวจริง มาลองขับที่อู่ของเราได้เลย อู่ของเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเนาะเบอร์โทรนะคะ 086-3297855 นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ 098-162-8084 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย จัดไฟแนนซ์ซื้อผ่านธกส.หรือจะตัดสดก็ได้นะคะ คันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ ไปยัง FC เนาะ ลูกชายของคุณแม่นะคะ จากประเทศแคนาดามากๆเลย ที่รับชมเนาะผ่านทาง YouTube นะคะ เจอรถสวยๆก็ให้ความเชื่อใจไว้วางใจอู่หลานกำนันสุดของเรา รับรถไปไว้ใช้งานในวันนี้นะคะ คันนี้ก็เบ็ดเสร็จนะคะ จบไปอยู่ที่ 780,000 บาทถ้วนค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ FC สนใจเนาะสั่งประกอบสั่งจองได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามที่แม่ค้าแจ้งไป ในคลิปนะคะเนาะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมากๆเลยเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีตอบ ทุกคำถามนะคะ สวัสดีค่ะ